อ่าสวัสดีครับชาวไทยเฟนดับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องผีกันนะครับ ก็วันนี้จุดประสงค์เพื่อฝึก voice acting และทั้งอักขระอะไรหลายๆอย่างเรื่องสื่ออารมณ์ให้ชัดเจน สถานการณ์ ตีความความคิดเห็นของท่านผู้ชม แล้วก็สามารถบรรยายนึกถึงภาพได้หรือเปล่า ยังไงก็มาฟังกับนกคุรุสามสามในวันนี้นะครับเอานะครับถ้านกคุรุสามสามพร้อมก็เชิญเล่าแนะนำตัวเองและเชิญเล่าเรื่องที่จะเล่าด้วยครับ
สวัสดีครับผมเอ่อเอสนะครับใช้ user ของโนครุสามสามนะครับ
ครับ
ก็วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์เรื่องหลอนๆนะครับวิญญาณที่เกิดขึ้นกับในบ้านของผมเองนะฮะ
เอาครับ
สมัยก่อนนี่ตอนที่เอ่อยังไม่อยู่บ้านบ้านทาวน์เฮาส์นะฮะก็จะเป็นเอ่อเป็น ทาวน์เฮาส์ธรรมดานี่เองชั้นเดียว
ครับ
ซึ่งปู่ย่าตายายนั้นท่านได้เสียชีวิตไปแล้วอืม ตอนนั้นที่ผมเจอเหตุการณ์นี้ก็ประมาณสิบสามขวบถึงจะได้ ตอนนั้นก็มีพ่อกับแม่ใหม่อะไรเงี้ยไปที่ฮันนีมูนกัน
อ๋อครับ
แต่ส่วนผมเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะไปเท่าไหร่ก็เลยขออยู่บ้าน
อ๋อ
โดยมีน้าข้างๆบ้านนี่แหละคอยดูแลให้อืม
ครับ
ตอนนั้นรู้สึกว่า ดูหนังทีวีอยู่มั้งแต่กลับรู้สึกว่าเหมือนมีใครบางคนน่ะ ไม่สิ เหมือนมีใครหลายๆคนน่ะ อยู่รอบรอบร่างกายเราเลยอะแต่เราอาจจะคิดเองว่ารู้สึกเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
ซึ่งน้าน้าผมก็อยู่ข้างๆบ้านน่ะแต่ว่าก็มาแวะหาผมไม่บ่อยนะบางทีก็มาอยู่ข้างๆผมอะไรอย่างเงี้ยเออ แต่ผมกลับรู้สึกว่าอยู่กับสองคนนะแต่แต่ความรู้สึกจริงๆอ่ะ
ครับ
มันไม่ใช่อ่ะเออ ระหว่างนั้นก็ผมดูทีวีอยู่ใช่ไหมซึ่งรูปรูปของปู่ย่าตายายเนี่ยก็จะตั้งไว้ตรงมุมเฉียงบนเพดานด้านซ้าย
ครับ ครับ ครับ
เออก็นั่งอยู่ซึ่ง ผมเนี่ย นั่งอยู่ตรงทีวีอืม
ครับ
แต่ผมรู้สึกว่ารูปนั้นมันรู้สึกขยับได้
ฮะ
ด้วยหางตา
ครับ
ซึ่งเราอาจจะแบบตาฝาดหรือเปล่าเพราะเราหันมองบ่อยๆ แต่ว่ายิ่งยิ่งทำเป็นไม่สนใจ ไอ้รูป รูปที่มันขยับขยับขยับนั่นนะ มันเหมือนจะเข้ามาใกล้เข้ามาใกล้
อือฮะ ค
ซึ่งผมจะทนทนไม่ไหวแล้วอะผมทนไม่ได้เออ
ครับ
ทนไม่ได้จริงๆว่าแบบเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะ ก็เลยหันไปดู
เจออะไรครับ
ก็ไม่เจออะไรนะแต่ว่า
อ๋อครับ
สีหน้ารูปเปลี่ยนไป
อุ้ย
รอยยิ้มกลับกลายเป็นรอยเศร้า
ครับ
เป็นรูปขาวดำที่แบบน่ากลัวมากๆเลยอะซึ่งผมแบบ
โอ้ยน่ากลัว
แบบกลัวมากๆเลยอะ
อ๋อครับ
แบบ ตะโกนก็ไม่ออก ผมก็เลยตัดสินใจ นอนคุมโปงอยู่อย่างนั้นน่ะ
ครับ
จนรุ่งเช้าก็เลยแบบ เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นวะ ที่เราเจอเหตุการณ์วันนั้นน่ะเกิดอะไรขึ้น จนบัดนี้ก็ยังคงคิดอยู่ในใจเสมอนะว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นมันคืออะไรตาฝาดหรือเปล่าเพราะที่เราเห็นในรูปตอนคือตอนนั้นน่ะรูปเศร้ามากหน้าเศร้าเห็นอย่างเห็นได้ชัดเลยปกติหน้ารูปของหน้ารูปปู่ย่าตายายเนี่ยจะยิ้มแต่นี่แบบเศร้าทุกภาพเลยแต่พอตอนเช้ามาก็ปกติเหมือนเดิม
ครับ ครับ
และนี่ก็คือเหตุการณ์สยองขวัญที่ผมเคยเจอมาก่อนสมัยเด็กนะครับยังไงเพื่อนๆก็ลองส่งเ, เรื่องเล่าประสบการณ์สยองขวัญมาบ้างนะครับเหมือนเป็นการฝึกฝึกฝนการพากย์ไปตัวด้วยว่าเราเนี่ยจะอักขระชัดเจนหรือเปล่าและนี่ก็เป็นการฝึกฝนของ S นะครับจากโดคุรุสามสามนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
อ่าครับทุกท่านก็ขอตบมือเสียงให้กับท่านโนคุรุด้วยนะครับอ่าและทุกท่านก็อย่าลืมนะครับตามที่โนคุรุสามสามบอกเอาไว้นะครับว่าขอฟังเรื่องเล่าประสบการณ์สยองขวัญทุกท่านจากทุกท่านนะครับเพื่อเป็นการฝึก voice acting แล้วก็อักขระชัดเจนด้วยนะครับเย้ก็คืนนี้นอนหลับฝันดีแล้วก็ใครที่ฟังตอนกลางวันก็ขอให้มีความสุขกับทุกๆสิ่งที่ผ่านมานะครับทำสิ่งตัวเองชอบนะครับเอาละครับตอนนี้ก็บ๊ายบายนะครับไซโยนาระนะครับและขอบคุณที่เข้ามาชมกันนะครับทุกๆคอมเมนต์เลยครับขอบคุณครับ